ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ค่าเงินบาทแข็งนะครับดีต่อการส่งออกครูที่เคยสอนเศรษฐศาสตร์ได้ยินคงตกใจแทบสิ้นสตินะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้ค่าเงินบาทแข็งนะครับนะครับแน่นอนครับเมื่อค่าเงินบาทแข็งเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเป็นค่าเงินบาทที่แข็งมากที่สุดในสามสิบเดือนนะครับในสามสิบเดือนที่ผ่านมาเนี่ยยอมรับนะครับว่าตอนนี้ค่าเงินบาทแข็งมากนะครับโอ้โหเรียกว่าเป็นผลงานของรัฐบาลนะครับเพราะตอนนี้เป็นรัฐบาลอุ๊งอิ๊งอุ๊งอิ๊งก็ต้องออกมาเคลมเรื่องของค่าเงินบาทแข็งทันทีแต่แทนที่จะเคลมแล้วหาข้อมูลมาสนับสนุนการเคลมเรื่องค่าเงินบาทแข็งให้มันถูกต้องเนี่ยนะครับก็จะเป็นการดีนะครับแต่การที่รีบออกมาเคลมโอ้โหการออกมาดีใจแต่ให้ข้อมูลที่บิดเบี้ยวให้ข้อมูลไม่ครบให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกับความจริงอันนี้มันก็แสดงการโชว์นะครับเรียกว่าโชว์ความง่าวแล้วกันผมเรียกว่าโชว์ความง่าวนะครับเพราะบอกว่าค่าเงินบาทแข็งเนี่ยดีต่อการส่งออกนะครับดีต่อการส่งออกถามว่าทั้งค่าเงินบาทแข็งและค่าเงินบาทอ่อนมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียมีทั้งคนที่ได้ประโยชน์และไม่ได้ประโยชน์อันนี้เข้าใจอยู่แล้วนะครับค่าเงินบาทแข็งนะครับแต่เขาบอกว่าค่าเงินบาทแข็งเนี่ยดีต่อการส่งออกเนี่ยอันนี้ผมบอกเลยว่านายกรัฐมนตรีพูดช่วยพูดบิดเบือนพูดไม่มีข้อมูลที่เป็นความจริงหรือเปล่าเพราะนะครับค่าเงินบาทแข็งเนี่ยนะครับการส่งออกเนี่ยนะครับการส่งออกเนี่ยนะครับจะบอกเลยครับแย่ครับแต่การนำเข้าดีครับเพราะอะไรครับเพราะส่งออกเราจะได้รับเงินเป็นดอลลาร์มานะครับเมื่อเงินบาทแข็ง เงินบาทแข็งปุ๊บเราส่งออกไปได้รับเงินเป็นดอลลาร์เอาเงินดอลลาร์มาแลกเป็นเงินบาทเราจะได้เงินน้อยกว่าปกติ นะครับอันนี้ส่งออกนะครับอ่าได้รับผลกระทบครับอ่านะครับแต่นำเข้าเนี่ยนะครับนำเข้าเนี่ยได้ประโยชน์เพราะนำเข้ามาแล้วเราจ่ายเป็นเงินบาทออกไป อ่าอันนี้ได้ประโยชน์เพราะเราจ่ายเงินบาทน้อยกว่านะเปรียบก็เหมือนเอางี้ง่ายๆครับอย่างกับผมเองทำไมผมถึงได้รู้เรื่องนี้เยอะพอแบบนี้กับเรื่องค่าเงินบาทแข็งเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะผมเองเนี่ยนะครับทำช่อง YouTube ผมรับเงินจาก YouTube เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ค่าเงินบาทแข็งผมจะได้รับเงินน้อยกว่าปกติแต่ถ้าได้เงินบาทอ่อนผมจะได้รับเงินมากกว่าปกติเพราะเพราะผมรับเป็นเงินดอลลาร์ เพราะฉะนั้นการที่ค่าเงินบาทแข็งนะครับการส่งออกจะไม่ดีส่งผลกระทบกับการส่งออกเพราะการส่งออกคือส่งไปแล้วเขาจ่ายเป็นเงินดอลลาร์แต่เอาเงินดอลลาร์มาแลกเป็นเงินบาทจะได้น้อย นะครับคุณลองคิดดูนะครับว่าถ้าวันนี้นะครับส่งออกไปเนี่ยหนึ่งเหรียญนะครับเขาจ่ายมาหนึ่งเหรียญคุณมาแลกเป็นเงินบาทได้สามสิบห้าบาท กับวันนี้เงินบาทมันแข็งถูกต้องไหมส่งออกไปจ่ายเงินเหรียญมาหนึ่งเหรียญเหมือนกันแต่มาแลกเป็นเงินบาทได้สามสิบสองบาท หายไปสามบาทครับ เห็นป่ะครับว่าส่งออกแย่แต่วันนี้นายกรัฐมนตรีบอกว่าค่าเงินบาทแข็งเป็นผลดีนะครับค่าเงินบาทแข็งเนี่ยดีต่อการส่งออกดียังไงครับยี่สิบห้ากันยายนสองห้าหกเจ็ดนะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอานนท์ศักดิ์บวรวิทย์อาจารย์สาขาวิชานิติศาสตร์สาขาวิชาพลเมืองวิทยาการข้อมูลสาขาวิทยาวิวิชาวิทยาการประกันภัยและการบริหารความเสี่ยงและนะคณะนะครับ สถิติประยุกต์สถาบัน บัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์โพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุว่า ถ้าเงินบาทแข็งนะดีต่อการส่งออกครูที่สอนเศรษฐศาสตร์ให้อานนท์มาได้ยินแพทองธารพูดแบบนี้คงตกใจแทบสิ้นสตินะครูคมขำดีวงศาโรงเรียนเตรียมอุดมรองศาสตราจารย์รัตนาสายคณิตสอนมหาเศรษฐศาสตร์ตอนปีหนึ่งเมื่ออานนท์เรียนคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬารองศาสตราจารย์ดรปรีชาจรุงกิจอนันต์สอนนะครับเมื่ออานนท์เรียนปริญญาโทที่บริหารธุรกิจที่นิด้าครับเฮ้อกลับไปผัดข้าวผัดไม่ติดไฟนะครับไม่ติดเตาไฟถือตะหลิวเก้ๆกังๆเถิดครับอย่าให้พูดอะไรโง่ๆมาบริหารประเทศแบบนี้เลยทั้งนี้เมื่อวันอังคารนะครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ถึงการแก้ปัญหาค่าเงินบาทแข็งค่าจนต้องส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจในปัจจุบันว่าเรื่องของเงินบาทแข็งขึ้นนั้นในข้อเท็จจริงแล้วทำให้เกิดความกังวลในทุกภาคส่วนซึ่งในส่วนของรัฐบาลเราสามารถทำได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งออกที่จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยจะใช้ข้อดีของค่าเงินบาทที่แข็งค่าในขณะนี้ให้ได้แต่อีกด้านก็ต้องพูดคุยกันต่อมานางสาวแพทองธารได้ให้สัมภาษณ์อีกครั้งถึงการแก้ปัญหาค่าเงินบาทที่แข็งค่าว่าเมื่อสักครู่ได้ฟังสิ่งที่ให้สัมภาษณ์ไปรู้สึกว่าสับสนเรื่องของเงินบาทนะพอเงินบาทแข็งการส่งออกจะเป็นปัญหาทุกคนมีความกังวลใจแต่ที่ตนพูดไปก็คือต้องการให้ใช้ข้อดีเกี่ยวกับค่าเงินบาทแข็งในการนำเข้าโครงการไหนที่จะนำเข้าต้องล็อกตรงนี้ไว้เพื่อเป็นโอกาสในช่วงที่เงินบาทแข็งซึ่งก็ต้องแก้ปัญหากันต่อไปกระทรวงการคลังก็ต้องมาคุยกับธนาคารแห่งประเทศไทยโอ้โหนะเรียกว่า พูดไม่หาข้อมูลให้ชัดเจนนี่แหละครับค่าเงินบาทแข็งดีต่อการส่งออกนะครับ นี่คือนายกคนที่สามสิบเอ็ดครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรขึ้นใหม่มีอะไรคืบหน้าอยากอัปเดตให้ฟังครับ